In Focus Podcast โฟกัสเรื่องใหญ่ๆให้เข้าใจง่ายๆ
นับถอยหลังก่อนเส้นตายภาษีทรัมป์ เก้า กรกฎาคม
สวัสดีครับ ผมไกด์ปุญญวัฒน์บวรวัฒนวานิช
และผมตัวตนุพัฒน์ปิยรัตน์ครับ
เออคุณตัวครับ ช่วงเนี้ยอากาศมันร้อนๆหนาวๆนะครับ คุณตัวว่าไหม
ผมเห็นด้วยเลยครับพี่ไก่ ตอนเช้านี่หนาวหนาว ตอนเที่ยงนี่ร้อนร้อน แต่ตอนเย็นฝนตกก่อนเลิกงาน ผมนี่เกือบจะเป็นหวัดเลยครับ
อีกสักพักเราก็จะกลายเป็นมะม่วงแล้วครับผม เพราะมีสามฤดูในวันเดียวเลย
แต่พี่ไก่รู้ไหมครับ
ครับ
นอกจากอากาศที่มันร้อนๆหนาวๆแล้วเนี่ย ตอนนี้มันก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกร้อนๆหนาวๆอยู่เหมือนกันครับ
เรื่องอะไรครับคุณตัว
ก็เรื่องภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ผู้นำสหรัฐนี่นะสิครับพี่ไก่ ตอนนี้เนี่ยมันใกล้ถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วครับ เพราะว่าเส้นตายของเขาก็คือวันที่ เก้า กรกฎาคมนี่เอง
โอ้สัปดาห์หน้าแล้วนะครับนี่
ใช่แล้วล่ะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ไกด์มันมีแค่สามประเทศเท่านั้นเองที่เขาตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบางประเทศนะครับ ซึ่งก็รวมถึงไทยด้วย เพิ่งจะเริ่มเองด้วยซ้ำ
โอ้ แล้วแบบนี้มันจะทันเหรอครับเนี่ย เห็นทรัมป์เขาก็บอกว่าเขาจะไม่ยืดเวลาให้ด้วยนะครับ
สำหรับเรื่องนี้เองผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ที่ผมรู้มาเนี่ยก็คือที่ปรึกษาระดับสูงของทรัมป์เนี่ยเขาก็ออกมาบอกเลยว่าสหรัฐนะครับมีโอกาสจะบรรลุข้อตกลงทางการค้ากับคู่ค้ารายสำคัญประมาณ สิบสอง ประเทศครับก่อนถึงเส้นตาย ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็น่าจะมีอีกหลายประเทศเลยที่โดนเรียกเก็บภาษีในอัตราที่สูงครับ
เอ๊ะ อ๋อ แต่เมื่อกี้ผมได้ยินว่าคุณตัวบอกว่ามีสามประเทศที่บรรลุดีลกับสหรัฐไปแล้ว มันมีประเทศอะไรบ้างนะครับ
ลองทายดูครับพี่ไกด์
อ่า อังกฤษ
ใช่ครับ
อ่า จีน
เฮ้ยถูกต้อง
แล้วก็ เออเวียดนาม
เฮ้ยรู้ได้ไงครับเนี่ย
แหม โพยมันอยู่ตรงหน้าขนาดนี้ ไม่รู้ก็แปลกแล้วครับคุณตัว
อุ๊ยความแตกซะแล้วเหรอเนี่ย
<laughs>
ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกันแล้วกันว่าสามประเทศนี้เนี่ยจีนเวียดนามอังกฤษเนี่ยเขาบรรลุข้อตกลงกับสหรัฐได้ยังไงนะครับ
ครับ
ถ้างั้นแล้วก็เรามาเริ่มที่อังกฤษก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าสำหรับอังกฤษนะครับต้องบอกเลยว่าเขาเป็นชาติแรกของโลกเลยที่บรรลุข้อตกลงทางการค้ากับสหรัฐได้สำเร็จ
อืม
ซึ่งก็คือเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองในข้อตกลงที่เขาบรรลุได้เนี่ยจะทำให้เขาถูกเรียกเก็บภาษีส่งออกไปยังสหรัฐในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ภาษีรถยนต์ที่นำเข้าจากอังกฤษนะครับก็จะลดลงมาจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าก็สำหรับรถยนต์ หนึ่งแสน คันแรกต่อปีนะครับ
ครับผม
ส่วนที่เกินจากนี้ก็จะถูกเก็บในอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ขณะเดียวกันครับข้อตกลงนี้ก็ครอบคลุมเรื่องการปรับลดภาษีนำเข้าสินค้าด้านการบินและอวกาศครับซึ่งก็เป็นพวกเครื่องยนต์แล้วก็ชิ้นส่วนเครื่องบินนะครับที่จะโดนลดลงมาเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ครับ
โดยในปัจจุบันครับทั้งสองชาตินี้ก็ยังคงอยู่ระหว่างการเจรจาลดภาษีนำเข้าเหล็กกล้าและอลูมิเนียมจากอังกฤษลงให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง อังกฤษเนี่ยเป็นประเทศเดียวเลยที่ได้รับสิทธิ์ในการเสียภาษีนำเข้าเหล็กกล้าและอลูมิเนียมในอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ขณะที่ประเทศคู่ค้าอื่นๆเนี่ยครับเขาโดนกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม อังกฤษเขาก็ดูมีแววจะราบรื่นกว่าประเทศอื่นๆนะครับเนี่ย แล้วจีนล่ะครับผมเป็นยังไงมั่ง
สำหรับจีนนะครับต้องบอกเลยว่าความร้อนแรงกับสหรัฐเนี่ยลดลงมาบ้างแล้วครับเพราะว่าทั้งคู่ตกลงกันได้ในเบื้องต้นตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมแล้วครับว่าต่างฝ่ายต่างจะลดภาษีศุลกากรที่เรียกเก็บกับกันและกันเนี่ยลง หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เก้าสิบ วันครับ
ครับ
ซึ่งภาษีที่สหรัฐจะเรียกเก็บจากสินค้านำเข้าจีนเนี่ยก็จะลดลงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากก่อนหน้านี้ที่จะเก็บที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับขณะที่ภาษีที่จีนจะเรียกเก็บจากสินค้าสหรัฐนะครับก็จะลดลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้จีนประกาศว่าจะเก็บที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
และเขาก็มีความคืบหน้าไปครับพี่ไก่เพราะว่าเมื่อเดือนมิถุนายนครับทั้งสองฝ่ายก็ได้บรรลุฉันทามติร่วมกันด้านการค้าครับโดยมีเป้าหมายที่จะยุติข้อพิพาททางการค้าและแก้ไขข้อจำกัดด้านการส่งออกแร่หายากและแม่เหล็กของจีนนั่นเอง
ครับผม
และในตอนนี้ครับทั้งคู่ก็กำลังเดินหน้าเจรจากันเพื่อให้ได้ข้อตกลงฉบับใหญ่มาก่อนเดดไลน์ในเดือนสิงหาคมครับ
ครับ จะว่าไปแล้วจีนกับอังกฤษเนี่ยผมก็พอเข้าใจได้นะครับแต่เวียดนามเนี่ยโผล่มาจากไหนมามืดเลยนะครับนั่น
ใช่แล้วล่ะครับพี่ไกด์แต่ว่าถ้าเราลองมามองดูกันจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเวียดนามเองก็เป็นประเทศหนึ่งครับที่เขาเกินดุลการค้ากับสหรัฐมากๆโดยในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเวียดนามมีการเกินดุลกับสหรัฐมากถึง หนึ่งจุดสองสาม แสนล้านดอลลาร์เลยทีเดียว
โห
มันก็ไม่แปลกหรอกครับที่เวียดนามจะต้องเร่งเจรจากับสหรัฐครับซึ่งเขาก็ประสบความสำเร็จแล้วครับพี่ไกด์
ครับผม
เพราะว่าเวียดนามเนี่ยจะโดนเรียกเก็บภาษีนำเข้าในอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทนหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยสหรัฐขู่ว่าจะเก็บเขาถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามครับสหรัฐก็มีข้อแม้ถ้าเขาพบเจอว่าสินค้าต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีการสวมสิทธิ์จากต่างประเทศหรือพูดง่ายๆก็คือเอามาจากประเทศอื่นแล้วเอามาขายนะครับสหรัฐก็จะเรียกเก็บภาษีจากเวียดนามในอัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ครับ
แถมในข้อตกลงนี้นะครับเวียดนามก็จะเปิดตลาดอย่างเสรีให้กับสหรัฐด้วย นั่นก็หมายความว่าสหรัฐจะสามารถส่งออกสินค้าไปยังเวียดนามได้โดยไม่ต้องเสียภาษีศุลกากรเลยนั่นเอง
อืมงั้นแบบนี้มันก็ถือว่าสามชาติเนี้ย ก็พอจะสบายใจได้แล้วบ้างใช่ไหมครับ
ก็อาจจะเบาใจลงได้บ้างแล้วครับพี่ไกด์แต่จะสบายใจเลยก็คิดว่าคงไม่ใช่ครับ เพราะว่าก็มีผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากนะครับที่เขาออกมาบอกว่าข้อตกลงต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นแค่กรอบความร่วมมือเบื้องต้นเท่านั้น
ครับ
ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วก็ต้องเจรจาเพิ่มเติมในอนาคตอีกหลายรอบครับเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยกระบวนการเจรจานะครับต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะได้ข้อสรุปนั่นเอง
ครับผม
แถมภาษีเหล่านี้นะครับก็เป็นแค่ภาษีตอบโต้ของสหรัฐด้วย เพราะในท้ายที่สุดแล้วสหรัฐยังสามารถเรียกเก็บภาษีอื่นๆได้อีกครับก็อย่างที่เห็นเลยก็จะมีภาษีนำเข้าเหล็กกล้าและอลูมิเนียมภาษีนำเข้ารถยนต์นะครับ แถมในตอนนี้เนี่ยก็ยังมีภาษีอีกมากมายเลยที่กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาครับไม่ว่าจะเป็นภาษียาภาษีไม้แปรรูปทองแดงหรือชิปเซมิคอนดักเตอร์ครับ
โอ้โห เยอะนะครับเนี่ย
เยอะครับเยอะ ซึ่งประเทศที่จะโดนหนักๆเลยก็คือประเทศที่พึ่งพาการส่งออกเป็นหลักครับ โดยเฉพาะญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เนี่ย อันนี้ต้องบอกเลยว่าอุตสาหกรรมยานยนต์กับเหล็กกล้าของเขาเนี่ยแบกภาษีอ่วมเลยครับ
อืม อ๋อแล้วพอพูดถึงญี่ปุ่นแล้วเนี่ยผมก็รู้มาว่าเขาคุยกับสหรัฐมาเจ็ดรอบแล้วนะครับ
เจ็ดรอบแล้วครับ
เขายังโดนหนักอยู่อีกเหรอครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมประหลาดใจเหมือนกันครับพี่ไกด์ทั้งที่ญี่ปุ่นเองก็เป็นพันธมิตรคนสำคัญของสหรัฐแท้ๆเลย โดยในตอนนี้นะครับสหรัฐก็เรียกเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์จากญี่ปุ่นในอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิมที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และภาษีเหล็กและอลูมิเนียมนะครับในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
เยอะมากนะครับนั่น
เยอะมากครับ เยอะมาก เพราะว่าทรัมป์นะครับเขามองว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเป็นต้นเหตุหลักเลยที่ทำให้สหรัฐขาดดุลกับญี่ปุ่น แถมนะครับทรัมป์ก็ยังยืนยันที่จะไม่ประนีประนอมในการเก็บภาษีรถยนต์กับญี่ปุ่นด้วย
โอ้
ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีหนทางเจรจาซะทีเดียว แต่หนทางมันก็ดูแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าสหรัฐเนี่ยเขาเลือกที่จะเสนอให้ญี่ปุ่นนำเข้าน้ำมันกับข้าวของสหรัฐมากขึ้น และยังขู่ด้วยนะครับว่าถ้าตกลงกันไม่ได้สักทีเนี่ยเขาจะปรับภาษีตอบโต้ขึ้นจาก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้ยังจะขึ้นอีกนะครับผม
โอ้โห น่ากลัวมากครับ ทางฝั่งญี่ปุ่นเองก็ตึงๆเหมือนกันครับ เขาก็ประกาศชัดเลยครับว่าเขาจะไม่ยอมเสียสละภาคการเกษตรของเขาเป็นอันขาด ซึ่งอันนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าการเจรจาของทั้งสองประเทศนี้จะเป็นยังไง
ครับผม แต่ผมก็เริ่มกังวลแล้วครับญี่ปุ่นเขาโดนหนักขนาดเนี้ยเกาหลีใต้เป็นไงบ้างครับ
อ่าสำหรับเกาหลีใต้นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าปัญหาการเมืองภายในเนี่ยน่าจะทำให้การเจรจากับสหรัฐนะครับ ไม่ทันตาม deadline
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เขากำลังจะยื่นขอเลื่อน deadline ออกไปจากวันที่เก้านะครับ เพื่อให้ทั้งสองประเทศเนี่ยยังคงสามารถเจรจากันต่อไปได้
ครับผม
โดยในตอนนี้นะครับ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้หารือในระดับเทคนิคไปแล้วสามรอบครับผม แล้วก็ตกลงกันแล้วว่าจะทำข้อตกลงชุดที่ครอบคลุมในหกประเด็นสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความไม่สมดุลทางการค้า มาตรการที่ไม่ใช่ภาษี เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ การค้าดิจิทัล กฎแหล่งกำเนิดสินค้าและประเด็นด้านการพาณิชย์ครับ
ครับ
แต่ถึงอย่างนั้นนะครับพี่ไกด์นอกจากเรื่องภาษีแล้วเนี่ย ก็ยังมีภาระค่าใช้จ่ายด้านความมั่นคงอีกครับ ที่เป็นประเด็นที่ทรัมป์จับตามองอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ค่าใช้จ่ายของกองกำลังสหรัฐนะครับจำนวน สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นายที่ประจำการอยู่ในเกาหลีใต้ครับผม
โอ้โห ขนาดพันธมิตรของสหรัฐเองยังโดนขนาดนี้ แล้วประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านของสหรัฐเลยเนี่ยอย่างแคนาดา สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับแคนาดานะครับ ก็เรียกได้ว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับพี่ไก่
อ๋อเขาง่วงเหรอครับผม
เฮ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้น
อ๋อ ครับ
เพราะว่านะครับก่อนหน้านี้นะครับแคนาดาเขาดันประกาศว่าจะเรียกเก็บภาษีบริการดิจิทัลจากบริษัทเทคโนโลยีสหรัฐครับ แถมยังขู่ด้วยว่าจะกำหนดภาษีใหม่ด้วย ซึ่งมันก็ทำให้ทรัมป์เนี่ยตั้งใจจะยุติการเจรจาการค้าทั้งหมดกับแคนาดาครับ แต่ก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายพี่ไก่แคนาดาเขาก็ประกาศพับแผนภาษีนั้นซะก่อนเลยทำให้ Amazon Google Meta เนี่ยรอดครับไม่โดนเก็บภาษีในอัตรา สามเปอร์เซ็นต์ จากผู้ใช้งานในแคนาดา
อ่า
ซึ่งเควินแฮสเซตเองนะครับที่ปรึกษาเศรษฐกิจแห่งชาติประจำทำเนียบขาวเนี่ยก็ออกมาบอกว่าสหรัฐพร้อมจะกลับมาเจรจากับแคนาดาทันทีที่ยกเลิกมาตรการดังกล่าว
โอ้ แล้ว อย่างนี้ทางฝั่ง อี ยู ล่ะครับผมเห็นว่าเขาร่วมมือกับสหรัฐเพื่อช่วยเหลือยูเครนด้วยเขาเป็นยังไงบ้างฮะ
สำหรับ อี ยู นะครับทางกลุ่มก็เริ่มแสดงท่าทีที่พร้อมจะยอมรับข้อตกลงทางการค้ากับสหรัฐแล้วครับ
ครับผม
แต่ว่ามันก็ติดปัญหาอยู่ตรงที่ พวกเขาก็ยังตั้งคำถามยังลังเลกันอยู่ว่าเขาจะยอมรับข้อตกลงที่ไม่สมดุลและเอื้อประโยชน์ให้กับสหรัฐฝ่ายเดียวดีไหม ซึ่งมันก็มีหลายประเทศที่สนับสนุนให้มีการเจรจากับสหรัฐแบบประนีประนอมนะครับเพื่อบรรลุข้อตกลงให้เร็วที่สุด ดีกว่ามามัวรอข้อตกลงที่สมบูรณ์แบบแล้วก็เสี่ยงโดนภาษีอวบแบบนี้
อืมก็ฟังดูมีเหตุผลนะครับผม อ้อแล้วทางฝั่งเอเชียล่ะครับผมมีประเทศไหนใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วครับนอกจากเวียดนาม
สำหรับเอเชียนะครับประเทศที่ใกล้บรรลุข้อตกลงกับสหรัฐแล้วเนี่ย อินเดียกับไต้หวันครับ
ครับ
เพราะว่าอินเดียนะครับก็เป็นประเทศที่สหรัฐเนี่ยเขาออกมาบอกเลยว่าให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลย และถ้าการเจรจาบรรลุไปได้ด้วยดีเนี่ยสหรัฐก็จะสามารถเข้าสู่ตลาดอินเดียได้ง่ายขึ้น และก็ทำให้อินเดียรอดจากภาษีในอัตรา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
ขณะเดียวกันครับพี่ไกด์ไต้หวันก็ออกมาบอกว่าการเจรจากับสหรัฐรอบสองนะครับมีความคืบหน้าไปอย่างสร้างสรรค์
อืม
แถมทั้งสองฝ่ายยังได้หารือกันในประเด็นที่ไม่ใช่ภาษีศุลกากรด้วย และที่สำคัญครับก่อนที่ทรัมป์จะประกาศเรียกเก็บภาษีศุลกากรกับประเทศคู่ค้านะครับ บริษัทไต้หวัน Semiconductor Manufacturing หรือ ที เอส เอ็ม ซี เขาก็ประกาศว่าจะมีแผนลงทุนในสหรัฐมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดหกห้า แสนล้านดอลลาร์เลย มันก็เป็นสัญญาณที่ดีของทั้งสองฝ่ายที่จะร่วมมือกันสร้างงานหลายพันตำแหน่งในสหรัฐเลยนั่นเองครับผม
ครับผมก็ถือว่าค่อนข้างราบรื่นนะฮะ
ใจแล้วล่ะครับ
ตอนนี้ผมสงสัยอีกอย่างหนึ่งครับคุณตัว
ยังไงครับ
ประเทศไทยของเราล่ะครับผมเป็นยังไงบ้างเห็นว่าคุณตัวบอกว่าเราเพิ่งเริ่มเจรจา
ใช่แล้วครับพี่ไก่ สำหรับบ้านเรานะครับแม้จะถูกเรียกเก็บภาษีตอบโต้สูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ที่ผ่านมาไทยก็ยังคงแสดงท่าทีเชิงบวกกับสหรัฐครับ
ครับ
แถมนะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยไทยก็ได้ยื่นข้อเสนอไปแล้วหลายครั้งและก็ได้รับสัญญาณตอบรับที่ดีจากสหรัฐเช่นเดียวกัน ซึ่งไทยยึดหลักการเจรจาแบบที่ได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายครับโดยยึดกรอบห้าเสาหลักประกอบด้วยข้อที่หนึ่งเลยความร่วมมือเพื่อนำไปสู่การเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจไทยสหรัฐครับ สองคือการเพิ่มการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ สามคือการเปิดตลาดเกษตรของไทยสี่คือการบังคับใช้กฎหมายป้องกันการแอบอ้างถิ่นกำเนิดสินค้าและห้าก็คือการส่งเสริมการลงทุนในสหรัฐครับผม
ครับผม
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ ทีมเจรจาของไทยนำโดยคุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยก็ได้เดินทางไปเพื่อหารือกับเจมิสันกรีเออร์ผู้แทนการค้าของสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
อืม ดูเหมือนว่าบ้านเราจะถือคติช้าๆแต่ได้พร้าเล่มงามนะครับ ก็หวังว่าการเจรจาจะเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับผม
ก็ผมคงต้องขอเอาใจช่วยนะครับ ให้มันผ่านไปได้ด้วยดีครับผม
ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเรา InFocus Podcast ทางช่อง InfoQuest News ด้วยนะครับ